สวัสดียามบ่ายๆนะคะเพื่อนๆ บายๆพามาชมเอ่อ กล้าข้าวที่กำลัง จะโตวันโตคืนนะคะ น้ำก็ไม่มีแล้ว แห้งเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงเนาะ น้ำไม่ค่อยมี ยังแห้งอยู่นะคะ ไม่แน่เหมือนกันนะคะว่าจะตก เมื่อตอนกลางวันก็ตกแล้วนะคะ ประมาณนึงนิดนึงนะคะ พาชมบรรยากาศยามบ่ายนะคะ ต้นโยคาสวยมากเลย ที่ตัดไปแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็กำลังแตกกิ่ง แตกกิ่งก้านสาขา สวยงามเลยมองไปแบบนี้เนาะ เป็นแถวเลยนะคะ บรรยากาศยามบ่ายนะคะเพื่อนๆ บ่ายสิบหกนาฬิกาแล้วนะคะ บ่ายแก่ๆเลยเนาะ ท้องฟ้าก็ ยังมีเมฆลอยไปมาอยู่นะคะ คาดว่าจะตกไหม ดูข้าวก็แห้งนะคะ ข้าวแห้งเลย กลางๆไม่ค่อยมีข้าว ข้าวจะมาอยู่ข้างๆหมดเลย ช่วงนั้นก็คงจะเป็นประมาณว่าหว่านแล้วก็ อ่ะโดนฝนนะคะ ก็เลยมากองอยู่ที่เดียวกันนะคะนี่เนี่ยคือปัญหาของการหว่านข้าวเนาะ แต่ก็หว่านได้สวยนะคะ หว่านได้สวย หว่านด้วยมือนะคะเนี่ย ถ้าเป็นหว่านรถด้วยรถจะเป็นแถวนะคะ ดูดิ ช่วงกลางๆไม่มีเลย ก็คงจะต้อง ถอนกล้าเนี่ยนะ ไปดำเอาเนาะ ปักดำเอานะคะ เขาก็จะทำกันอย่างนี้นะเขาเรียกว่าซ่อมข้าวเนาะ ไว้ๆก็พูด ถูกปะเนี่ย น่าจะใช่แหละ ซ่อมข้าวเนาะ อืม ดวงอาทิตย์ไม่มีแล้ว มาลุ้นกันนะคะ วันนี้ก็จะมาลุ้นกันอีกวันนึงนะคะ ว่าฝนจะตกไหม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชม บายบายสไตล์บ้านๆนะคะ พาชมบรรยากาศยามบ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ